สวัสดีครับพี่เนทนะครับก็สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ชาวดาวนาแม็กทุกๆคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่เนทก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะวันนี้แค่จะมาเปิดกล่อง S นั่นเองนะครับผมพอดีว่าพี่เนทไปซื้อโค้ดมาจากน้องคนคนหนึ่งนะครับผมใน Facebook นะครับผมก็เป็นทางด้านของน้องอ่า Facebook เขาชื่อน้อง ดี ไนน์ นะครับน้อง ดี ไนน์ เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทจะขึ้นให้ดูตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมอยากจะซื้อโค้ด S นะครับผมในราคาที่แบบโคตรถูกนะครับผมติดต่อ Facebook นี้ไปได้เลยนะครับผมไม่เกรียนแน่นอนพี่เนทซื้อมาแล้วนะครับผมพี่เนทการันตีให้นะครับ ดี ไนน์ เอฟ เอฟ นะครับผม พี่เนทได้ยินข่าวมาด้วยนะครับในคืนนี้นะครับผมจะมีโค้ดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่ให้พวกเราไปซื้อกันนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจนะครับก็ไปซื้อกันได้ที่ Facebook นี่เลยนะครับ ดี ไนน์ เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับผมก็ขายโค้ดละห้าวอลเองนะครับใครที่อยากได้ก็ไปซื้อกันเอาเลยนะครับผมนะอ๋อไม่ใช่แค่โค้ดละห้าวอลอย่างเดียวนะครับผมมีแบบแพ็กเกจด้วยนะเป็นแบบสิบสี่โค้ดนะครับผมก็อยู่ในราคาที่ห้าสิบบาทเองนะครับผมโคตรถูกมากๆเลยนะครับใครที่สนใจคืนนี้นะน้องๆไปซื้อกันได้เลยนะครับผม ดี ไนน์ เอฟ เอฟ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็วันนี้นะครับพี่เนทจะมาเปิดกล่องนี้เลยนะฮะนี่ครับกล่อง S นั่นเองนะครับอันนี้พี่เนทก็ไปซื้อโค้ดจากน้อง ดี ไนน์ เอฟ เอฟ มาเหมือนกันนะครับก็นี่ครับได้มาสิบสามกล่องนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่เนทจะมาสุ่มให้พวกเราดูนะครับผมก็วันนี้ไม่มีน่าจะไม่มีกิจกรรมอะไรอ่าอะไรมาใหม่เนาะก็เมื่อวานก็แนะนำแล้วก็ลงคลิปไปหมดแล้วนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาใหม่นะครับแต่ว่าเมื่อวานมีดราม่าใช่ไหมรู้สึกว่ามีดราม่าใช่ไหมครับเรื่องของตัว อีโว นะครับผมที่มันบั๊กนะครับแล้วก็มีน้องๆหลายคนเอาไปใช้นะครับผมเพชรติดลบกันเต็มเลยนะครับ <laughs> ยังไงก็เสียใจด้วยนะครับผมนะที่นำไปใช้นะครับผมโอเคมาเรื่องของเราดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับพี่เนทจะมาเปิดกล่อง S นั่นเองนะครับผมสิบสามกล่องด้วยกันเดี๋ยวดูดิว่าพี่เนทจะได้หรือเปล่านะครับผมก่อนที่จะเปิดนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้พี่เนทก่อนนะครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าสิบสามกล่องนี้มันจะ drop หรือเปล่านะครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคาตานะนะครับยังไงก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทุกคนครับจะลองดูแล้วกันว่าสิบสามกล่องนี้จะได้หรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าออกยากออกเย็นเหลือเกินนะครับผมนะนี่ปะโถเอ้ยจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยไปไปกันเลยดีกว่ากล่องแรกครับทุกคนเปิดทีละกล่องนะพี่เปิดทีละกล่องดีกว่าไปไปเลยครับโอ้โหไม่ได้ครับ แสดงว่าไลค์ยังไม่พอน้องๆต้องกดไลค์พี่เนทอีกครับทุกคนครับกดอีกกดอีกกดเยอะๆเลยกดเยอะๆเลย กดไลค์กระทืบไลค์เลยทุกคนไปกล่องที่สองไป โอ้โหเกลือ <laughs> เกลือเฮ้ยไอวอลก็ยังดีนะกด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  กดคาตานะกดคาตานะกดคาตานะ เปิด ซาร่าสั่งงานครับ ไอวอลก็ได้ไอวอลอะไรก็ได้ฝาออกมาบ้างก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะเอาอะไรก็ได้นะทุกคนนะพี่เนทได้อะไรก็เอาหมดแล้วจังหวะเนี้ย อีกกล่องหนึ่งไป โอ้โห ฝานี้พี่เนทมีแล้วนี่เนี่ยสองฝาแล้วเนี่ยปะโถเอ้ย ไปต่อครับอีกกล่องหนึ่ง นานไงว่าแล้วทำไมวะโอ้โหไปฝาอื่นบ้างไม่ได้เหรอฝาคงฝาเขียวก็มีไม่ ไม่ได้เลย ออกหน่อยเถอะคาตานะเพียง อยากเกลือสิไม่เอาไม่เกลือดิ <laughs> อยากเกลือดิเหลือเจ็ดกล่องแล้วเนี่ยปะโถทุกคนไปต่อ โอ้โหทำไมมันได้แต่ฝานี้วะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วดูดิ เนี่ยสี่อันแล้วอะดูดิ แล้วกล่องเหลือกี่กล่องแล้วหกกล่องไป ไม่ได้ห้ากล่องอะเปิดทีเดียวเลยไหมทุกคน เปิดทีเดียวเลยไหมหรือว่าเปิดทีละกล่องดีวะเปิดทีละกล่องดีกว่ามัน drop ยากนะเห็นเขาบอกมาว่ามัน drop ยากมากนะครับ อันไหนก็ได้เอามาเหอะ มาเหอะ ปะโถไม่ได้ มาเหอะมาเถาะมาเถาะ โอ้โห ฝานี้อีกแล้วห้าฝาแล้วมึงเปลี่ยนเป็นฝาอื่นบ้างไม่ได้หรือไงวะ เสือสามกล่องสุดท้ายทุกคน นี่ไงเป็นไงโอ้โห ฝานี้กูซื้อมาเยอะแล้วปะโถ เอาใหม่ไปทุกคน นั่นไงเอาสองสุดท้ายไปเลยนั่นแหละ เกลือล้วนๆครับทุกคนครับปะโถเอ้ยไม่ได้ว่ะทุกคน เซ็งจัดประหลัดบอก โอเคไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เอาไว้ ซื้อมาเยอะๆดีกว่าแล้วก็ค่อยสุ่มดูแล้วกันนะครับยังไงก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากด้วยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะซื้อ โค้ดน้ำอัดลม S นั่นเองนะครับผมก็ไปซื้อกันได้ที่ Facebook ดี ไนน์ เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่เนทก็ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับในคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยจะมาสุ่มแล้วก็มาโปรโมทให้น้องเขานะครับผมก็มีแค่นี้แหละนะครับผมใครที่อยากจะซื้อก็คืนนี้ ไปซื้อกันได้เลยนะครับทักไปเลยนะครับ ทักไปเลยฮะ ดี ไนน์ เอฟ เอฟ นะครับ ของจริงโค้ดได้จริงแน่นอนนะครับ สิบสี่โค้ดนี่ห้าสิบบาทเองนะครับผมโอเคอย่าลืมไปอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับผมนะไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์พี่เนทด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวไม่แน่พี่เนทอาจจะมาสุ่มอีกนะครับแล้วเดี๋ยวว่าจะดูว่าพี่เนทจะได้หรือเปล่านะครับนะ ไปครับผมเจอกันสวัสดีครับ